คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมเจอกันอีกแล้วเนาะ เล่นเกมอะไรดีวันนี้ เอาอันนี้ละกันคุณผู้ชม Mermaid Mermaid อะไรเนี่ย เกมโปรดฟิล์มเลย เอาอันกลางคุณผู้ชม โอเค bet เราเอาที่ 10 บาทพอคุณผู้ชม กับทุน1,000เนาะ ยิงไปเลยคุณผู้ชมตัวเล็ก เอ้ย
我的锤子
มาถึงก็แตกเลย กำไร 400 แล้วคุณผู้ชม โอ้โห อะไรมันจะปังขนาดนั้น ยิงตัวนี้แล้วคุณผู้ชม แตกไม่แตกเสี่ยงๆไปเลย อุ้ย
为什么对我这么狠心？
เข้าเข้าเข้าคุณผู้ชม lucky lucky เวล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 คุณผู้ชม จะได้คูณเท่าไหร่ คูณเท่าไหร่คุณผู้ชม คูณ 4 จ้า โอเค โอเคนางเงือกตัวนี้ราคา 800 นะคุณผู้ชม ยิงต่อไปเลยคุณผู้ชม เอ้ย แตกง่ายอยู่เด้อ กระพุนไม่น่าแตกเลย เปลี่ยนดีกว่า แล้วไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงเดี๋ยวตังค์หมดคุณผู้ชม เราต้องเลือกยิงด้วยคุณผู้ชม ยิงมั่วซั่ว
好多的宝藏！
เข้าอีก โอเค ตอนนี้กำไรมาหนาๆแล้วนะคุณผู้ชม แตกอีกรัวๆจังหวะนี้คุณผู้ชม ยิงปลาตัวเล็กตัวน้อยต่อๆไปก่อนคุณผู้ชม
给你，金币都给你。
ยิงมังกรเลยนาทีนี้ บินวนไปวนมาดีนัก เสียงเลยคุณผู้ชมแตกไม่แตก กำไรหนาไง ห้าวเลยห้าวเลย โอ้โห เหมือนจะไหม้คุณผู้ชม เหมือนจะไหม้
给你，金币都给你。
แต่ว่าโดนตัวอื่นแตกง่ายอยู่นะ แต่เป้าหมายเราไม่แตกเลยคุณผู้ชมจังหวะนี้
都为你打坏了。
มั่วเลยสาดเลยโมโห เข้าอีก 1,000 คุณผู้ชม โอเค ตอนนี้กำไรฟิล์ม 4,400 แล้วนะคุณผู้ชม ยิงต่อไปเลยคุณผู้ชม เพลิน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 ไปคุณผู้ชม เล่นคนเดียวด้วย ไม่มีเพื่อนแย่ง เอาอะไรดีวะ เอานางเงือก เอ้ย
别拿坏我的珍珠！
ดูดิคุณผู้ชมยิง 2-3 ทีแตกเลย อะไรกันครับนั่น ตอนนี้กำไรฟิล์ม 4,000 เฮ้ย เข้าอีก 4,700 แล้วนะคุณผู้ชม ไปต่อไปต่อไปต่อ อยากลองยิงระเบิดด้วย แต่ว่าเหมือนไม่แตกอะคุณผู้ชม เปลี่ยนดีกว่าเนาะ เอาอันไหนดี เอาอันนี้แหละนางเงือกตัวเนี้ยคุณผู้ชม เราต้องดูจังหวะดูปลาเขาเลยนะคุณผู้ชม ยิงมั่วซั่วหมดไม่รู้ตัวนะ ยิงอันนี้ต่อไป แตก 600 600คุณผู้ชม 600 ก็เยอะอยู่ ตอนนี้กำไร 4,000 หน่อๆเลยนะคุณผู้ชม เรามีทุนมา1,000ยิงต่อไปเลย ยิงเต่า ยิงเต่า โอ้โห เต่านี่มันคงกระดองแข็งหน้าดูเลยไม่แตกเลยคุณผู้ชม โอ้โห เงินหายไป 500 เลยนาทีนี้ เอาอะไรดีวะ ฟิล์มไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วคุณผู้ชม งั้นลองเสี่ยงดูก่อน แต่ฟิล์มว่าฟิล์มพอดีกว่านะคุณผู้ชม เอากำไรแค่นี้ดีกว่าเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์นะคุณผู้ชม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ฟิล์มทำคลิปต่อๆไปให้ดูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายคุณผู้ชม